ย้อนภาพแพนเค้กถ่ายคู่กับเพื่อนซี้วัยเด็กหน้าคุ้นๆโตขึ้นมาเป็นนางเอกดังเหมือนกัน ออร่าความสวยเฉิดฉายมาตั้งแต่เด็กเลยจริงๆสำหรับนางเอกสาวแพนเค้กเขมนิจจนถูกยกตำแหน่งให้เป็นสาวสวยดาวประจำโรงเรียนมาโดยตลอด ซึ่งหลังจากที่มีภาพย้อนวัยเด็กของแพนเค้กถ่ายคู่กับเพื่อนซี้ในสมัยเรียน แฟนๆหลายคนต่างก็คุ้นหน้าคุ้นตาสาวสวยข้างๆเป็นอย่างมาก โดยเพื่อนสนิทในรูปคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นบูมสุภาพรนางเอกสาวอารมณ์ดีที่มีความดังในแวดวงบันเทิงไม่แพ้กัน ที่สำคัญในวัยเด็กความฮอตต่างก็ดีสูสีทั้งคู่ จนเพื่อนๆต่างก็ยกให้ทั้งสองคนเป็นสาวสวยประจำรุ่นกันเลยทีเดียว งานนี้เรียกได้ว่ามิตรภาพความเป็นเพื่อนนั้นยาวนานมากจริงๆ เพราะตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้แพนเค้กและบูมก็ยังคงติดต่อพูดคุยกันและแชร์เรื่องราวดีๆให้แก่กันเสมอมา ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ